สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สดชื่นแต่เช้าเลยค่ะ ฝนพรำๆนะคะ ตอนนี้ก็ฝนพรำอยู่นะคะ วันนี้แม่ดอลล่าจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตไม้ใบนะคะ ที่แม่ดอลล่าให้ฮอร์โมนนมสด เมื่อวานนี้ แล้วก็วันนี้นะคะ ตอนแรกว่าจะเว้นสักอาทิตย์หนึ่ง แต่ดูลักษณะแล้วก็ ควรให้ติดต่อกันประมาณสามวัน แล้วก็เว้นสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ เรื่องของเรื่องคือฮอร์โมนนมสดมันยังเหลืออยู่แล้วไม่อยากแช่นะคะเพื่อนๆ <laughs> ก็เลยให้เพิ่มนะคะ เป็นการทดลองว่าให้ติดต่อกันสักสามวันแล้วเว้นสักสองอาทิตย์เนี่ย ไม้ใบถ้าได้ ปุ๋ยได้ฮอร์โมนติดต่อกันเนี่ยเขาจะเฉาหรือไม่นะคะเพื่อนๆ แต่โอ้โหดูความอลังการงานสร้างค่ะ ไม้ใบเด้งมากเลยค่ะ เด้งจริงๆนะคะเพื่อนๆ อย่างนี่ค่ะ บอนดำแบ็กเมจิกนะคะเพื่อนๆ ใบนี้แม่นาล่าว่าใหญ่แล้วนะคะ ใบไม้นี่บิ๊กเบิ้มเลยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากนะคะ สวยมาก แตกหลอดใบใหม่ออกมาแล้ว เนี่ย เดี๋ยวเขาก็ขัดกัดสีนะคะ กัดสีเสร็จแล้วก็จะให้หลอดใบใหม่เพิ่มอีกนะคะเพื่อนๆทรงสวยมากค่ะ ทรงสวยจริงๆค่ะ ทรงสวยใบใหญ่ มันว้าวมากค่ะ ส่วนถุงเงินถุงทองเนี่ยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห แบบดีด้า ดีด้ามากเลยค่ะ แม่ดาร่าเพิ่งตัดใบที่ยุบออกนะคะ ตัดออกเลยค่ะ เพื่อรอใบที่ห้าจากหลอดใบนี้นะคะ จากก้าน ก้านของใบที่สี่นี่ค่ะ เนี่ยลักษณะของใบที่สี่เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ใบเขาจะไม่เรียบค่ะ ใบจะไม่เรียบนะคะเพื่อนๆ แล้วก็หางสั้นนะคะ ตัวนี้ใบที่สามนะคะ นี่ค่ะ หางยาวมากเลยค่ะ ขอบใบก็นิดหน่อยค่ะ ไม่เรียบนิดหน่อย ส่วนเข่งน้องนี่กำลังดันตัวเองขึ้นมานะคะ กำลังดันตัวเองขึ้นมา แม่ดอลล่าเพิ่งเอาใบล่างๆนี้ออกแล้ว เพื่อรออ่าหลอดใบใหม่ใบที่ห้านะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะออกแล้วค่ะ ด่วนจีเลยค่ะ ท้องบ่อยมากลูกดกจริงๆนะคะ ส่วนออดิบนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ความด่างของเขาความลายของเขานี่สวยมากค่ะเพื่อนๆสวยจริงๆค่ะ เนี่ยเป็นลายขนนกเลยนะคะ เนี่ยลายขนนกเลย ทุกใบเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ยิ่งใบใหญ่ลายยิ่งชัดค่ะ แล้วมันว้าวจริงๆที่เขาให้หน่อนะคะ ให้หน่อ ให้หน่อเร็ว แล้วก็นี่ค่ะ หลอดใบใหม่เนี่ยกำลังตั้งท้องเลยค่ะ ดูอย่างนี้ลายใบชัดมากเลยนะคะ สวยงามค่ะ ต้นไม้ได้น้ำ ได้ปุ๋ย ได้ฝนนะคะ ครบเลยค่ะ รอแสงพระอาทิตย์นะคะ เขาก็จะสังเคราะห์แสง สังเคราะห์แสงก็คือการปรุงอาหารของเขานะคะ ทำครัวค่ะนะคะ เพื่อที่จะเอาอาหารมาเลี้ยงทุกส่วนของของต้นเขานะคะ เขาจะเด้งกว่านี้ค่ะเพื่อนๆ ก็คงสายๆกว่านี้นะคะ น่าจะสักสิบโมงนะคะ วันนี้ฟ้าไม่เปิดเลยค่ะ ฟ้าหลัวนะคะ โอ้โห สุดยอด สุดยอดมากเลยนะคะเพื่อนๆ มันว้าวจริงๆค่ะเนี่ย ลายใบเนี่ย ถุงเงินถุงทองไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ฉุดไม่อยู่แล้วความงามนะคะ แล้วหน่อที่เกิดจากแม่ดอลล่าเอาหน่อที่หักหลังจากแม่ดอลล่างัดนะคะ ชุดแรก แล้วก็ฝังไหลไว้ดูสิเพื่อนๆ เห็นแล้วชื่นใจมากจริงๆค่ะ นี่ ก็จะได้ถุงเงินถุงทองเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งกระถางนะคะ เป็นสามแล้วนะคะ แล้วก็รอกระถางนี้ที่ฝังไหลเขาไว้นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ ให้เขาแตกใบแตกหน่อขึ้นมาใหม่ กระถางนี้ก็เป็นสี่นะคะ แล้วก็อีกกระถางหนึ่งนะคะ บริเวณพญาจงอางนี่ค่ะ พญาจงอางนี่ค่ะ คลี่ใบแล้วค่ะเพื่อนๆ ใบใหญ่ สวยค่ะ สวย ไม่คิดว่านางจะใหญ่ขนาดนี้นะคะ อันนี้คือฝังไหลของถุงเงินถุงทองไว้นะคะ ตัวนี้ก็ให้ฮอร์โมนนมสดนะคะ อ่า อะไรนะ มอนสเตอร่าใจแอนด่างค่ะ ความด่างยังไม่มาค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ รอได้นะคะ ส่วนบอนสีนี่โตขึ้นกว่าเดิมเลยค่ะนี่ค่ะ ไม่มีทีท่าว่าจะยุบหัวนะคะ โตขึ้นกว่าเดิมเลย สวยสดงดงามนะคะเพื่อนๆ โอ้โห มันว้าวจริงๆนะคะ ว้าวมาก ส่วนตัวนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบสีสันเนี่ย ตัวนี้เลยค่ะ อ่า ฤาษีผสมนะคะ ดอกก็น่ารักค่ะ ใบลายน่ารักจุ๋มจิ๋มนะคะ หรือจะเอาฉูดฉาดก็มีค่ะ มีหลายสายพันธุ์นะคะ ฤาษีผสมเนี่ย ขยายพันธุ์ก็โคตรง่ายเลยค่ะ แค่หักกิ่งนะคะ ไปชำน้ำไว้เกิดรากแล้วก็เอามาลงกระถางนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเก่งนะคะ ฝีมือขั้นเซียนก็แค่ปักลงดินเขาก็ขึ้นแล้วค่ะ แต่แม่ดอลล่าเนี่ย โอ้ ต้องชำน้ำอย่างเดียวนะคะ ให้เขาเกิดรากให้เขาพร้อมก่อนค่ะ ด้วยความที่ไม่อยากลุ้นนะ <laughs> ไม่อยากลุ้น ไม่อยากลุ้น นี่ค่ะ บอนได้ฝนนะคะ น้ำกลิ้งบนใบบอนนะคะ <laughs> ใช่ไหม น้ำกลิ้งบนใบบัวหรือใบบอน <laughs> เดี๋ยวพาไปอีกมุมนะคะที่ อ่ารดฮอร์โมนนมสดเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ค่ะ ดูความอลังการนะคะเพื่อนๆค่ะ จะรอดไหมนี่เข่งนี้หมายความว่าความใหญ่ของเขาเขาจะต้องเบียดกันแบบสุดๆไปเลยนะคะ แล้วทีนี้ทรงพุ่มเขาก็มาลุ้นนะคะว่า จะเป็นทรงพุ่มยังไงนะคะ เนาะ ใบเงินใบทองใบนาคเนี่ย ดูการกัดใบของอ่ากัดสีของใบล่างๆของเขานะคะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เงินจริงๆนะคะ ทองก็คือทองจริงๆนะคะเพื่อนๆนี่คือทองทองจริงๆนาคก็คือนาคจริงๆนะคะ แล้วเฉดสีนี้ก็สวยค่ะเนี่ย อ่า แถวนี้ก็ให้ฮอร์โมนนมสดเหมือนกันค่ะ รวมทั้งเจ้าฟิโลหยกมรกตด้วยนะคะ นี่ค่ะ เบียดกันมากเลยค่ะ แล้วดูการแตกกิ่ง แตกยอดของเขา คือถ้าจะขยายพันธุ์นี่สามารถที่จะตัดนะคะ ตัดแล้วก็เอาไปชำน้ำแล้วก็ ขยายพันธุ์ได้นะคะ ขยายพันธุ์เหมือนพลูด่างเลยค่ะ เจ้าฟิโลเนี่ย เสียนนาคราชนะคะ เพื่อนๆ รอหน่อนะคะ ลุ้นหน่อ ส่วนพญาช้างเผือกนี่ โอ้โห แบบสุดว้าวเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดู ลำต้นเขาก็สวย ใบเขาก็สวยค่ะ ไม้ด่างโดยธรรมชาติเนี่ย ใครว่าไม่สวยคะ เขาสวยค่ะเพื่อนๆ สวยงาม แล้วทีเนี้ยทำตามเคล็ดที่หนังสือร้อยแปดว่านมหัศจรรย์บอกนะคะ ว่าต้องยกเขาขึ้นสูงนะคะ ไม่ให้สัตว์เลี้ยงอะไรหรือว่าเราข้ามผ่านเนี่ย เขาจะเติบโตได้ดีนะคะ เหมือนกับว่าเขาเป็น อ่า พญาแห่งป่านะคะ พญา ช้างเผือกเนี่ยค่ะ เขามีศักดินา <chuckles> เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ นั่นแหละค่ะ เขามีตำแหน่งของเขานะคะ นี่ค่ะ อ่า ทางหนังสือบอกว่า ตามที่อ่านมานะคะ ถ้าสมมุติว่ามีสัตว์เลี้ยงหรือเราข้ามผ่านเนี่ย เขาจะเฉาเลยนะคะ เขาจะเฉาเลย แม่ดอลล่ายังไม่กล้าลองนะคะ แบบ เขากำลังงามแล้วมาทำอย่างนี้กับเขา แล้วเขาเฉาเนี่ย โอ้โห เสียดายแย่เลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ให้ฮอร์โมนนมสดนะคะ เพื่อนๆ แตกหลอดใบใหม่ได้เพียบเลยค่ะ เพียบจริงๆ แล้วสวยจริงๆนะคะ หลอดใบใหม่เนี่ย ดูความด่างของเขาค่ะ ด่างโดยธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ นะคะ สุดยอดเลยค่ะ นี่แหละค่ะ การ การให้ปุ๋ยที่ถูกต้องนะคะ การให้ปุ๋ยที่ถูกต้อง การให้น้ำที่เหมาะสมนะคะ ก็ทำให้ใบไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็สภาพแวดล้อมที่ ที่เขาอยู่เนี่ยเราจัดให้เขาได้เหมาะสมเนี่ย ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะไม่โต เขาทั้งโตทั้งสวยให้เราชื่นใจเลยนะคะ ตรงนี้คือเศรษฐีก้านทองนะคะ ให้ดอกค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ดอกของเขานะคะ เขาแทงเป็นช่อแต่ว่าหักค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้เศรษฐีรวยทรัพย์นะคะ นี่ค่ะ ขนาดกิ่งชำยังสวยเลยนะคะ นี่คืออ่ากิ่งชำของพลูราชินีหินอ่อนนะคะ กำลังเกิดรากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ขาวๆน่ะคือรากนะคะ รากกำลังเดินค่ะ เตรียมพร้อมที่จะเอาไปลงกระถางได้เลย ลงแล้วเด้งเลยค่ะ ไม่ต้องรอลุ้น ไม่ต้องไปอบ ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นค่ะ แช่น้ำไว้อย่างนี้แหละค่ะ พลูด่าง ไม่ต้องใจร้อนค่ะ ให้เขาฟอร์มตัวเอง ฟอร์มรากจนแบบพร้อมที่จะลงดิน เราค่อยเอาไปปลูกนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ก็จบนะคะ แล้วการชำน้ำนี่ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เราแค่มาดูว่าระดับน้ำลดลงหรือเปล่า ถ้าลดลงก็เติมน้ำลงไปแค่นั้นค่ะ จบ ตระกูลพลูนี่ง่ายมากนะคะเพื่อนๆ ดูสิ ได้ฝนวันนี้สดชื่นมากนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เวียนหัวหน่อยนะคะ หมุนกล้องเร็ว บอนดำแบ็กเมจิกค่ะ อันนี้จำลองบ่อน้อยๆมานะคะ ใส่กระแป๋ง นางเนี่ย โตได้ดีมากเลยค่ะ สวยแตกหลอดใบใหม่เพิ่มได้เยอะ ได้เร็วนะคะเพื่อนๆ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ากระแป๋งค่ะ นะคะ เสน่ห์จันแดงที่ อ่า ตอนนั้นชำน้ำไว้แล้วมาลงเข่งนี่ค่ะเพื่อนๆ เสน่ห์จันแดงนี่เขาชอบ เขาไม่ชอบแดดนะคะ เขาชอบ อ่า แบบรำไรนะคะ เขาจะโตได้ดี ก็จัดโซนให้เขานะคะ ส่วนกวักเงินเนี่ย ดูการแตกค่ะ แตกกอของเขา สุดยอดมากเลยค่ะ ว้าวมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆส่วนพลูราชินีหินอ่อน ที่แม่ดอลล่าตัดยอดไปนะคะ แล้วเขาก็แตกตาค่ะเพื่อนๆ ดูตาเขา โอ้โห มันว้าวจริงๆค่ะ ว้าวจริงๆ สุดยอดค่ะ นะคะ ก็นี่แหละค่ะ การให้ปุ๋ยให้น้ำการดูแล การดูแล <laughs> เมื่อกี้เห็นผ้าถุง <laughs> การดูแลต้นไม้ของแม่ดอลล่าก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตนะคะว่าการให้ฮอร์โมนนมสดของแม่ดอลล่า การให้ปุ๋ยให้น้ำ การจัดสิ่งแวดล้อม ให้ต้นไม้ที่แม่ดอลล่าเลี้ยงเนี่ย พอเราจัดเราให้อย่างเหมาะสมเนี่ย เขาก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ได้ดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ได้ดีแบบสุดๆไปเลยนะคะ ต่อไปเราก็ชื่นชมค่ะ นั่งชมไปค่ะ ชมเพลินไปเลยนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ อุ๊ย ตัวนี้คือ อุ๊ย ได้หน่ออีกแล้ว หน่อบอนดำ เนี่ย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  ตัวนั้นก็หน่อถุงเงินถุงทองเนาะ ว้าว สุดยอด